แล้วก็อีกท่านหนึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วท่านรองผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์กอร
เราผู้บีชาวยะลาพอสิทธิ์จะเรียน
โดยครั้งแรกจัดขึ้นที่โรงเรียนควนโดนวิทยา อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด ท่านผู้อำนวยการยาเสพติดที่ได้เริ่มแพร่ระบาดและกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างสู่วงจรของการซื้อขายและเสพยาเสพติดเพิ่มมากขึ้น
เราผู้บีชาวยะลาพอสิทธิ์จะเรียนสร้างกระแสสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ และ มีนกการรองกิจกรรมนั้นแบบ
พัฒนางานประชาสัมพันธ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์สถานศึกษา เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เยาวชนมาสนท
ภาเยาวชนต้านภัยยาเสพติด สำนักงานประชาสัมพันธ์ทุกท่านครับ วันนี้ท่านผู้การจังหวัดยะลา
กำลังเข้าสู่โครงการ To Be Number One ขนม นี้แค่แรกเห็นเรามาสร้างกระแสสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ แม้จะเหนื่อยนะมันน่าหัวเราะจะยอมพวกเราไม่ได้เวลาสี่ห้าปีชมรมของเราได้สร้างเครือข่ายมาตลอด
ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่วิทยาลัยของเราได้ทำนะครับ
ที่ผมขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่โอนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอเรียกสั้นๆว่าโอโอ วันนี้ ดำเนินรายการแต่งมาหาพี่ เอาไปเป็นโรงเรียนที่สองนะครับรองจากจังหวัดสตูลซึ่งจัดที่โรงเรียนควนโดนวิทยา